ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อมีอายุที่มากขึ้น ระบบการทานอาหารก็จะเสื่อมลง ได้แก่ระบบการเคี้ยว การกลืน และการย่อยอาหารค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารสำหรับผู้สูงอายุจะต้องมีการเพิ่มโปรตีนที่มากขึ้น และอาหารที่มีโปรตีนที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ เช่น เนื้อปลา ไข่ เต้าหู้ ซึ่งปริมาณโปรตีนต่อความต้องการของในผู้สูงอายุก็จะเป็น 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน หรือเปรียบได้เป็นเนื้อสัตว์ 4 ช้อนโต๊ะต่อ 1 มื้อ ถือว่าเพียงพอ แต่ทั้งนี้จะแนะนำให้ผู้สูงอายุทานเป็นเนื้อปลา เนื่องจากว่ามีโอเมก้า 3 และช่วยในเรื่องของลดการเกิดอัลไซเมอร์ค่ะ นอกจากในการทานโปรตีนที่เหมาะสมแล้ว ก็จะมีการเสริมแคลเซียม ซึ่งผู้สูงอายุจะมีแคลเซียมที่ลดลง จะแนะนำให้เสริมนม อาจจะเป็นนมวัวที่มีน้ำตาลหรือไขมันน้อย หรือเป็นนมถั่วเหลือง หรือในปลายที่มีปัญหาเกี่ยวกับการทานนมไม่ได้ ก็จะเสริมให้เป็นโยเกิร์ตไขมัน 0% ค่ะ เพื่อเสริมแคลเซียมให้กับผู้สูงอายุ และที่สำคัญคือการทานผักผลไม้ให้เพียงพออย่างน้อยมื้อละ 4 ทัพพีในหมวดของผัก เนื่องจากว่าผู้ป่วยเหล่านี้จะมีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายร่วมด้วยค่ะ